สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา บอกคลิปง่ายๆแต่บางคนอาจจะงงนะครับ วิธีเปลี่ยน บันไดจักรยานพอดีเคยเจอในโพสต์ มีโพสต์หนึ่งถามมาว่าเปลี่ยนบันไดตกลง ข้างไหนเกลียวมันไปด้านไหนเพราะว่าน้องเขาตีจน จนเกลียวมันรูดนะครับ อันนี้เป็นคลิปเล็กๆบางบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็บอก คนที่ยัง ไม่รู้นะครับสูตรง่ายๆสูตรจำง่ายๆว่า ข้างไหนเกลียวไปด้านไหนเพราะปกติเกลียวน็อตเวลาจะคลายมันก็ต้องทวนเข็มนาฬิกาของน็อตอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ยกเว้นพวกจักรยาน จักรยานในบันไดแต่ละข้าง มันจะหมุนออกคนละข้างนะครับเพราะว่าบางที ก็จะทำให้เรางง ว่าตกลงข้างขวามันหมุนออกด้านไหนข้างซ้ายมันหมุนออกด้านไหนบางคนไม่รู้ก็ตีจนเกลียวรูดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำสาธิตวิธีการถอดให้ดูนะครับแล้วก็สูตรจำง่ายๆว่าข้างไหนหมุนออกด้านไหนตามดูเลยครับ การถอดบันไดจักรยาน คลายบันไดจักรยานออก บางทีเป็นสนิมแบบนี้ก็ ก็ต้องมีโซเนกหรือมีอะไรฉีดก่อนนะครับ จำง่ายๆสูตรจำง่ายๆคือ ไม่ต้องไปนึกถึงเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวา จำแค่ว่าถ้าจะถอดซ้าย ฝั่งไหนก็ได้ขอให้ขอให้ดันบันไดมาอยู่ข้างหน้านะครับดันบันไดให้มาอยู่ข้างหน้า ส่วนมากก็เป็นประแจเบอร์สิบห้า ดันมาอยู่ข้างหน้าแล้วงัดคืนหลังอย่างเดียวนั่นแหละคือออกครับ ฝั่งขวาเหมือนกันครับ ถ้าจะถอดฝั่งขวาก็ก็เอาบันไดมาข้างหน้าเหมือนกัน แล้วก็กดคืนหลังไม่ต้องไปหาว่า ฝั่งไหนออกฝั่งไหนเข้าเพราะว่าเกลียวจักรยานแต่ละข้างมันจะหมุนคนละข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับการออกง่ายๆก็ เอาหลังอย่างเดียวถ้าจะง่ายๆก็ถ้ามันคลายแล้วก็ กดหมุนนี่เลย ปั่นอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะคลายของมันเอง นะครับ ปั่นเลขข้างนอกเดี๋ยวก็คลาย ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดู บันไดที่เราจะเปลี่ยนเขาก็จะปั๊มตามาอยู่แล้วนะครับ เลฟซ้ายไลท์ขวา L ซ้าย R ขวา เพราะสูตรเปลี่ยนง่ายๆบางทีคน คนที่เปลี่ยนจักรยานนะเขาจะงงเกลียวนะครับ คือเลฟซ้ายก็เอามาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ คลิปเล็กๆ สำหรับมือใหม่เล่นจักรยานนะครับ จักรยานทุกอย่างจะหมุนเหมือนกันนะครับจะออกเหมือนกันจะคลาย ฝั่งเดียวกันแล้วก็ตึงมือเลยครับ ฝั่งโน้นก็ทำเหมือนกัน อันนี้เราก็ย้ายมาฝั่งขวาแล้วนะครับ ฝั่งขวามันก็จะประทับตาว่า ตัว อาร์ หมายถึง right left ซ้าย right ขวาท่องไว้นะครับ อันนี้ถ้าถ้าจะหมุนออกก็เหมือนกันนะครับ ข้างขวา ดันมาข้างหน้า แล้วก็งัดคืนหลังอย่างเดียว เพราะว่าเกลียวมันจะคนละฝั่งกันนะครับ ถ้าไปข้างหน้านะจะจะเข้านะครับทั้งซ้ายทั้งขวา ล็อกไว้เลยครับตึง ก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนบันไดจักรยานอันนี้เป็นจักรยานโบราณ แต่จักรยานทุกรุ่นทุกอย่าง เวลาเปลี่ยนบันไดจะเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคลิปเล็กๆกับเพื่อนๆที่ ขอมา ว่าการถอดบันไดจักรยานเราจะรู้รู้ได้ไงว่ามันหมุนเกลียวฝั่งไหน จำง่ายๆว่าดันไปข้างหน้าแล้วตบคืนหลังอย่างเดียว ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากให้ทำอะไรให้ดู ก็บอกได้นะครับ ก่อนอื่นผมบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับแต่ผมอาศัยซ่อมของตัวเองบ่อย เรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกมา ก็จึงมาเป็นทำให้เพื่อนๆดูจะไม่ได้ งงจะไม่ได้เสียของนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้